ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing เรือหลวงนราธิวาส OPV ห้าร้อยสิบสอง แห่งกองทัพเรือไทย vs เรือเกาะอำ필 สองพันหนึ่งร้อยสาม เรือชั้น Albatraoz ของกองทัพเรือกัมพูชา บทความวิเคราะห์เปรียบเทียบเชิงลึก ประวัติการสร้าง ข้อมูลจำเพาะ คุณลักษณะสมัยใหม่ ขีดความสามารถ ภารกิจที่ประสบความสำเร็จและบทเรียนที่ได้ ขีดขีดขีด บทนำ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มากที่สุดของโลก ด้วยเส้นทางคมนาคมทางทะเลที่คับคั่ง แหล่งทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลมหาศาล และข้อพิพาททางพรมแดนทางทะเลระหว่างหลายประเทศ การมีเรือตรวจการที่เหมาะสมกับภารกิจจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาอธิปไตยทางทะเล การคุ้มครองทรัพยากรทางทะเลและการปฏิบัติการด้านความมั่นคงต่างๆ สองประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยและกัมพูชาต่างก็มีเรือตรวจการที่สะท้อนถึงยุทธศาสตร์และขีดความสามารถที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน นั่นคือเรือหลวงนราธิวาส OPV ห้าร้อยสิบสอง แห่งกองทัพเรือไทยซึ่งเป็นเรือตรวจการไกลฝั่งขนาดใหญ่แบบแพทนีคลาสและเรือเกาะอำ필 สองพันหนึ่งร้อยสาม ซึ่งเป็นเรือชั้น Albatross Class หรือที่ในบางเอกสารเขียนว่า Albatraoz Class ของกองทัพเรือกัมพูชา หนึ่ง ประวัติความเป็นมาและการจัดหา เรือหลวงนราธิวาส OPV ห้าร้อยสิบสอง กองทัพเรือไทยมีความต้องการเรือตรวจการไกลฝั่ง Offshore Patrol Vessel OPV ที่สามารถปฏิบัติการได้ต่อเนื่องยาวนาน มีระยะปฏิบัติการครอบคลุมพื้นที่เขตเศรษฐกิจจำเพาะ อี อี แซด ของไทยที่กว้างใหญ่และสามารถทำหน้าที่ได้ทั้งการลาดตระเวน การค้นหาและกู้ภัย ซา การปราบปรามการลักลอบประมงและลักลอบขนสินค้า รวมถึงการเข้าร่วมการฝึกผสมกับนานาชาติ ในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ สองพัน ไทยได้ว่าจ้างอู่ต่อเรือในประเทศจีนสร้างเรือตรวจการไกลฝั่งสองลำคือเรือหลวงปัตตานี OPV ห้าร้อยสิบเอ็ด และเรือหลวงนราธิวาส OPV ห้าร้อยสิบสอง ทั้งสองลำถูกออกแบบให้มีพื้นฐานเป็นเรือพาณิชย์ที่ดัดแปลงให้เหมาะสมกับการทหาร เพื่อลดค่าใช้จ่ายแต่ยังคงความสามารถหลักที่เพียงพอต่อการปฏิบัติภารกิจ เรือหลวงนราธิวาสเข้าประจำการในปี สองพันหก และนับแต่นั้นก็เป็นหนึ่งในกำลังหลักของกองเรือตรวจการไกลฝั่ง กองทัพเรือไทย ขีดขีดขีด เรือเกาะอำ필 สองพันหนึ่งร้อยสาม Albatraoz Class สำหรับกองทัพเรือกัมพูชาซึ่งมีงบประมาณจำกัดและภารกิจหลักอยู่ที่การปกป้องน่านน้ำชายฝั่งและแม่น้ำโขง ได้เลือกจัดหาเรือตรวจการขนาดเล็กที่ใช้ต้นทุนต่ำในการปฏิบัติการ เรือเกาะอำ필 ส องพันหนึ่งร้อยสาม จัดเป็นหนึ่งในกลุ่มเรือ เกาะคองคลาส ซึ่งจริงๆ แล้วมีพื้นฐานการออกแบบจากเรืออัลบาทรอสคลาสของโปรตุเกส สร้างขึ้นตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และถูกถ่ายทอดต่อมายังกัมพูชาในภายหลัง โดยเรือโกอัมปิลอถูกบรรจุเข้าประจำการราวปี สองพันสิบห้า ร่วมกับเรืออีกสองลำคือเกาะคอง สองพันหนึ่งร้อยหนึ่ง และเกาะเอสแดด สองพันหนึ่งร้อยสอง เรือกลุ่มนี้มีขนาดเล็กกินน้ำตื้นคล่องตัวเหมาะกับการลาดตระเวนชายฝั่งและแม่น้ำ แต่ไม่เหมาะกับการปฏิบัติการใกล้ฝั่งหรือในทะเลลึก ขีดขีดขีด สอง ปรัชญาการออกแบบ เรือหลวงนราธิวาส OPV ห้าร้อยสิบสอง ออกแบบเพื่อเป็นเรือตรวจการ ใกล้ฝั่ง โดยเน้นความทนทานต่อสภาพทะเลความสามารถในการปฏิบัติการต่อเนื่องหลายสัปดาห์ และมีดาดฟ้ารองรับเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็ก จุดประสงค์หลักคือการรักษาอธิปไตยทางทะเลใน อี อี แซด และสร้างภาพลักษณ์ในเวทีนานาชาติ เรือโกอัมปิลอ สองพันหนึ่งร้อยสาม ออกแบบเพื่อเป็นเรือตรวจการ ชายฝั่งและแม่น้ำ เน้นความคล่องตัวกินน้ำตื้นเดินเรือในระยะสั้นภายใน หนึ่งถึงสอง วันใช้งบประมาณต่ำเหมาะกับสภาพการปฏิบัติการของกัมพูชา ขีดขีดขีด สาม ข้อมูลจำเพาะ เรือหลวงนราธิวาส แพทนีคลาส โอ พี วี ความยาว เก้าสิบห้า เมตร ความกว้าง สิบเอ็ดจุดหก เมตร ระวางขับน้ำ หนึ่งพันสี่ร้อยถึงหนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ตัน ความเร็วสูงสุด ยี่สิบห้า นอต ระยะปฏิบัติการ เครื่องหมายตัวหนอน สามพันห้าร้อย ไมล์ทะเลที่ความเร็ว สิบห้า นอต กำลังพล เครื่องหมายตัวหนอน แปดสิบถึงแปดสิบสี่ นาย รองรับเฮลิคอปเตอร์ มีดาดฟ้าและพื้นที่จอดสำหรับเฮลิคอปเตอร์เบา เรือโกอัมปิลอ อัลบาทรอสคลาส ความยาว เครื่องหมายตัวหนอน ยี่สิบสามจุดหก เมตร ความกว้าง ห้าจุดหก เมตร กินน้ำลึก หนึ่งจุดหก เมตร ระวางขับน้ำ เครื่องหมายตัวหนอน สี่สิบห้า ตัน เต็มที่ ความเร็วสูงสุด เครื่องหมายตัวหนอน ยี่สิบ นอต กำลังพล แปดถึงสิบสอง นาย ไม่รองรับเฮลิคอปเตอร์ ขีดขีดขีด สี่ อาวุธและระบบตรวจจับ เรือหลวงนราธิวาส ปืนเรือหลัก โอ ที โอ เมลาราเศษ เจ็ดสิบหกส่วนหกสิบสอง มิลลิเมตร ปืนกลอัตโนมัติ ยี่สิบ มิลลิเมตร ปืนกลหนักนิ้ว เรดาร์ค้นหาพื้นผิว ระบบควบคุมการยิงด้วยกล้องไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ระบบสื่อสารและการจัดการรบ ซี เอ็ม เอส เรือโกอัมปิลอ ปืนกลอัตโนมัติ ยี่สิบ มิลลิเมตร ปืนกลหนักนิ้ว เรดาร์เดินเรือพื้นฐาน ระบบสื่อสารทั่วไป ขีดขีดขีด ห้า สมรรถนะการเดินเรือ เรือหลวงนราธิวาส มีระยะปฏิบัติการไกล สามารถออกทะเลลึกได้หลายสัปดาห์ เหมาะกับภารกิจ อี อี แซด ซาและภารกิจร่วมกับนานาชาติ เรือโกอัมปิลอ มีระยะปฏิบัติการสั้นเหมาะกับภารกิจชายฝั่งและแม่น้ำ ไม่เหมาะสำหรับทะเลลึก ขีดขีดขีด หก บทบาทและภารกิจ เรือหลวงนราธิวาส ลาดตระเวน อี อี แซด และป้องกันการทำประมงผิดกฎหมาย ค้นหาและกู้ภัย ซา ปฏิบัติการปราบปรามการลักลอบขนสินค้าและยาเสพติด เข้าร่วมการฝึกผสมกับประเทศพันธมิตร เช่นมิลาน เรือโกอัมปิลอ ลาดตระเวนแม่น้ำและชายฝั่ง คุ้มครองการประมงในน่านน้ำ ตรวจสอบและปราบปรามเรือขนสินค้าขนาดเล็ก แสดงตนเป็นสัญลักษณ์แห่งอธิปไตยในพื้นที่ชายฝั่ง ขีดขีดขีด เจ็ด ผลงานและภารกิจที่สำเร็จ เรือหลวงนราธิวาส แม้จะไม่เคยเข้าร่วมการรบจริงแต่มีผลงานโดดเด่นในภารกิจความมั่นคงทางทะเล เช่น การเข้าร่วมการฝึกผสมมิลานร่วมกับประเทศอินเดียและประเทศในอาเซียน การปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยในน่านน้ำไทย การลาดตระเวนและตรวจสอบเรือประมงผิดกฎหมาย เรือโกอัมปิลอ ผลงานส่วนใหญ่คือการรักษาอธิปไตยชายฝั่งและแม่น้ำในพื้นที่ของกัมพูชา โดยมีการตรวจสอบเรือประมงและรักษาความสงบในพื้นที่ชายฝั่ง ซึ่งแม้จะไม่มีชื่อเสียงในเวทีนานาชาติ แต่ถือว่าเหมาะสมกับสภาพภารกิจของกัมพูชา ขีดขีดขีด แปด จุดแข็งและข้อจำกัด เรือหลวงนราธิวาส OPV ห้าร้อยสิบสอง จุดแข็ง ขนาดใหญ่ปฏิบัติการใกล้ฝั่งได้มีระบบตรวจจับที่ทันสมัยมีอาวุธหลักขนาดกลางมีดาดฟ้ารับเฮลิคอปเตอร์ ข้อจำกัด ไม่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศหรืออาวุธปล่อยนำวิถีที่ทันสมัย ไม่เหมาะกับการรบเข้มข้น เรือโกอัมปิลอ สองพันหนึ่งร้อยสาม จุดแข็ง ขนาดเล็กคล่องตัวกินน้ำตื้นปฏิบัติการได้ในแม่น้ำและชายฝั่ง ใช้งบประมาณต่ำ ข้อจำกัด ไม่สามารถออกทะเลไกลไม่มีระบบตรวจจับทันสมัยอาวุธมีเพียงขนาดเบาไม่สามารถเผชิญหน้ากับภัยคุกคามขนาดใหญ่ได้ ขีดขีดขีด เก้า การเปรียบเทียบในเชิงยุทธศาสตร์ หนึ่ง การลาดตระเวนไกลฝั่ง เรือหลวงนราธิวาสได้เปรียบอย่างชัดเจน สอง การลาดตระเวนแม่น้ำหรือพื้นที่น้ำตื้น เรือโกอัมปิลอเหมาะสมกว่า สาม ภารกิจระหว่างประเทศ เรือหลวงนราธิวาสมีความพร้อมและมักถูกใช้เป็นเรือผู้แทนประเทศ สี่ ต้นทุนการปฏิบัติการ เรือโกอัมปิละมีค่าใช้จ่ายต่ำกว่ามาก ขีดขีดขีด สิบ บทสรุป เมื่อเปรียบเทียบแล้วเรือหลวงนราธิวาส OPV ห้าร้อยสิบสอง ของไทยเป็นเรือตรวจการไกลฝั่งที่มีสมรรถนะครบถ้วนสำหรับการรักษาอธิปไตยในทะเลลึกและภารกิจระดับนานาชาติ ส่วนเรือโกอัมปิลอ ส พันหนึ่งร้อยสาม ของกัมพูชาเป็นเรือตรวจการขนาดเล็กที่เหมาะสมกับภารกิจเฉพาะทางในชายฝั่งและแม่น้ำ ดังนั้นทั้งสองลำจึงไม่ใช่ คู่แข่งโดยตรง แต่สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดและความต้องการที่แตกต่างกันของกองทัพเรือทั้งสองประเทศ ไทยเลือกลงทุนกับ โอ พี วี ขนาดใหญ่เพื่อครอบคลุมทะเลกว้างและการทูตทางทะเล ขณะที่กัมพูชาเลือกเรือขนาดเล็กเพื่อการลาดตระเวนในน่านน้ำชายฝั่งและแม่น้ำที่ตอนมีอยู่จริง อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับ Thai Iron Wings